Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game season 2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วพร้อมกับไนโนชิงเต่านะผม <laughs> ชิงเต่าซอรัสนะครับผมนะก็เข้ามาดูมันพอดีอะจังหวะ <laughs> อ่ะยังไงก็เข้ามาแล้วนะสำหรับเช้านี้นะผมไม่เช้าเท่าไหร่จะเที่ยงแล้ว <laughs> ก็เผอิญว่าผมตื่นสายไปหน่อยนะผมเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกนะก็ได้รับการ์ดโมซาซอรัส gen 2ไปจากเมื่อคืนนี้แล้วนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะผมสำหรับการปลดล็อกครั้งแรกของผมนะผม <laughs> เรียกว่ามันมาเป็นครั้งที่2แล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งได้นะผม ก็เป็นผมเป็นผู้เล่นใหม่ไงก็เหมือนทุกๆคนนั่นแหละครับผม <laughs> อ่ะมาวันนี้มาดูแพ็คกันหน่อยดีฝ่าก่อนที่จะระเบิดศึกลีกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกใน3วันนี้นะครับผมนั่นก็คือวันศุกร์นะ2ทุ่มนะผมก็ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันมันก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดแหละ เป็นปลาโลมาน้อยนะชื่ออะไรอะบาราคูดาซอรัสนะผมโอ้โหชื่อโคตรยาวเลยทีเดียว <laughs> ก็มีอัตรา drop แบงค์ที่สวยโรนเหมือนเช่นเคยแหละครับผมนะ ดังนั้นถ้าใครพร้อมอยากจะได้ตัวใหม่ยังไงก็ฟาร์มกันให้จัดๆแล้วเป็นระเบิดศึกกันวันศุกร์นี้นะผมอ่ะมาดูบอสกันซะหน่อยนะผมเพื่อที่จะรับประตูชัยไปครอบครองนะสำหรับการฉลองครบ9ปีนะผม <laughs> เต็มแล้วเฟ้ยทุกคน เจ๋วจำสุดๆได้แล้วนะผมสำหรับประตูชัย50นี่แหละที่รอคอยแล้วก็ประตูชัยว้าว แฟม JW ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่เปิด JW เมื่อวานนี้นะครับผมเพราะว่ามันไม่คูณ2แล้วทุกคน <laughs> มันไม่คูณ2แล้วนะเห็นอยู่ชัดเจนอ่ะแต่สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้าไปตีบอสก็ยังตีได้นะผมสำหรับโอเมก้า09นะก็เหลืออีกสัก3วันมั้งถึงจะหมดเวลานะผมนะ ก็อย่าลืมไปเก็บ DNA กันนะสำหรับใครที่แบบว่า DNA น้อยๆนะผมมาตีแพ็คกันดีฝ่าสำหรับช่วงเวลานี้นะครับผมของผมแพ็คก็มากมายเลยทีเดียวในการที่เราจะไล่ล่าไล่ตีผมอยากเล่นแพ็คนี้มากเลยนะผมไดโนเสาร์ Day นะผม <laughs> 300แบงค์เขียวเท่านั้นที่การที่เราจะเข้าไปอ่ะเย็นนี้ทุกคนเตรียมระเบิดศึกฟาร์มมันกับผมได้แล้วกับ Clash of Titan นะผม <laughs> อาบาโตจังจะต้องตกเป็นของฉันอีกสักหนึ่งใบก็แล้วกันนะผมแต่ว่าผมยังจะไม่เล่นตอนนี้นะเพราะว่าเดือดจัดแน่ข้างใน <laughs> เรียกว่าเดือดจัดแน่ๆข้างในโอเคดังนั้นเราไปเล่นแพ็คนี้กันก่อนดีฝ่านะผมชื่ออะไรอะ Cenozoic Tour นะผมนะซูเปอร์นะซึ่งผมเปิดเอาไว้นานแล้วนะครับผมซึ่งใช้แบงค์เขียว 1,000 ในการที่จะเข้าไปนะผม <laughs> ก็คนมันอยากเล่นนี่นะเดี๋ยวพี่เขียวกับอาคาโน่จังเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังนะผมมาเล่นแพ็คนี้กันก่อนดีฝ่า <laughs> เราต้องเลือกตัวนะครับผมหน้าปกเนี่ย มันเป็นแมงมอดใช่ไหม <laughs> ไอแมงมอดเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำแข็งซึ่งธาตุน้ำแข็งมันแพ้ไฟนะผมจะเอาจุ๊บเม่ง แล้วก็ เอาจุ๊บเหม่งไปอย่างเดียวไม่ได้ว่ะกูว่าเอานี่ไปตัวหนึ่งฟางอะ แล้วก็เอ้ย มันให้เราเลือกธาตุนี้จัดๆเลย <laughs> ธาตุใบไม้เนี่ยผมจะเอาไปสักใบหนึ่งก็แล้วกันเอาเลือดเยอะๆอะ โอ้โหมันให้เราเลือกแต่ธาตุใบไม้ว่ะตายแล้วอย่างนี้จะไปสู้ได้หรือวะ <laughs> ผมเลือกธาตุน้ำแข็งไป ต้องมีธาตุไฟนะผมเอาสล็อตอ่ะมาลุยกันดีแฟนี่ผมมาโอ้โห5 ยกเลยแล้วกูจะสู้ได้ไหมเนี่ยมาลุยกันสำหรับยกแรกโอ้โห จัดตึงทุกความรู้สึก เราโอ้โห มันแย่เหมือนกันนะ <laughs> มันแย่เหมือนกันนะถ้าจะเอาจริงๆเราจะสู้มันได้ไหมเนี่ยธาตุไฟเราธาตุไฟไปนี่แหละสู้ได้อยู่แล้วล่ะเอาสล็อตไปกันแล้วกันผมเลือดเยอะดีไปลุยตัวเดียวนี่แหละ สู้ได้อยู่แล้วมา <laughs> เชียจะตบพวกแกให้หมดเลยด้วยกลิ่นอายของความโหดของฉันตายอย่าอยู่เลยเจ้าช้างไทยแลนด์ไม่นะไปแล้วนะผมลงไปนอนกอง <laughs> มาตัวต่อไป ยังไงมันก็ตบเราเข้าไม่เยอะอย่างแน่นอนมี2นะครับผมมันจะต้องเก็บสแต็กอย่างแน่นอนผมเดา อันน่าโจมตี2เลยโหดเหี้ยมอำมหิตมาก เฮ้ยกระแทกตับลดไป344ถือว่าลดเยอะมากโจมตี1นะครับผมแต่หน้ามันมี3ตัวนี้ไม่ได้นะผม <laughs> ต้องป้องกันไว้ก่อนนี่นะ เราต้องเล่นเป็นฝ่ายรุกนะจะเล่นเป็นฝ่ายรับไม่ได้เจ็บหนักนะผมโอเคมา <laughs> มีแค่2เท่านั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันรู้ว่าแกไม่ป้องกัน3ตายซะอย่าอยู่เลยเจ้าหมูน้อย <laughs> ไม่น่ากระแทกก็ให้นะผมโดนโจมตีไป2จึ๊กนะครับผม1ครั้งกับ2สแต็ก โอ้โหน้อยมากที่ผมจะเล่นเป็นฝ่ายรุกนะแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> โอกาสนี้มันไม่ได้จริงๆว่ะต้องเล่นเป็นฝ่ายรุกเท่านั้นนะผม เราจะต้องมี มันไม่ได้ว่ะมันต้องเอาไปซะแล้ว <laughs> มันต้องเอาไปซะแล้วนะผมแล้วก็ผมจะต้องมีฟางสักตัวหนึ่งก็น่าจะกูกาแล้วแหละน่าจะพอสู้ได้อยู่นะผม 1,600โอ้ยได้2ตัวเนี่ยพอแล้วไปลุยกันดีกว่านะผม2ตัวเนี่ยแหละมา <laughs> แกคิดแล้วว่าแกจะเอาชนะฉันได้ง่ายๆไม่มีทางตบมันสรัจจัง <laughs> พระเอกเลยวันนี้นี่นะไปแล้วนะผม โอ้โหเจอสล็อตจังเหมือนกันนะ 2,600 เลยทีเดียว <laughs> โหดมากดูเดือดมากมี2นะผม ดูสิมันจะโจมตีเราไหมไม่โจมตีนะครับผมชิบหายแล้วทีนี้เราปัญหาหลักเลยนะผมเมื่อมันไม่โจมตีเราก็ ป้องกัน2 อันตรายอุ้ยมันป้องกันเหมือนกันนะโอ้โหลุงนี้เก็บ stack ไว้ถลุงมันดีฝ่า <laughs> เรียกว่าเก็บ stack ไว้ถลุงมันดีฝ่าเอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ดิป้องกัน1เหลือ2นะผมโอเค นั่นไงมันป้องกัน2จริงๆอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วย <laughs> ดีนี่แหละมึงตายอย่างแน่นอนโจมตี2เหลือ1โดนไปทีนึงเอ้ยเอาแน่ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เด้โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็เหลือไว้ป้องกันให้หมดเลยดีกว่าเพราะว่าเจ็บหนักนะไม่ได้เลยต้องป้องกันจัดๆผมหมูตัวนั้นมีอานุภาพร้ายแรงแล้วนะผม มา โอ้โห990 969ไม่ใช่969อะไรอ่ะ969มา โจมตีไหม เอ้ยโจมตี2นะครับผม ยังทนอยู่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปอุ้ยหลบได้พอดีเป๊ะ <laughs> เรียกว่าคำนวณมาแล้วตายซะอย่าอยู่เลยป้องกัน2ก็เอาไม่อยู่หรอกไม่นะ ผ่านไป2ยกเรียบร้อยชนะไปด้วยฟาง เมกาโลเซรอนนะผม ก็เข้าสู่ยกต่อไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่ตายสักตัวนะ <laughs> เรียกว่าโชคดีจัดๆที่ยังไม่ตายสักตัวนะครับผม เราจะต้องแบบ อันนี้เล่นยากนะถ้าเอาจริงๆเล่นยากมากเลยทีเดียวเราจะทำยังไงดีที่จะหลบหลีกสถานการณ์อันเลวร้ายอันนี้นะผมจะเอาเป็นพี่เมกาโลไปก่อน แล้วก็ เราชนะธาตุมันต้องเปลี่ยนตัวมาแน่ๆ เมื่อมันเปลี่ยนตัวมาเราต้องโค่นมันด้วยตัวเราเองเลย <laughs> เราต้องโค่นมันด้วยตัวเราเองเลยนะเอาไป2ตัวเลยนะผมไปลุยกันดีฝ่านะผมน่าจะสู้ได้แหละไปลุย เป็นยก3แล้วนะครับผม <laughs> เรียกว่าเป็นยก3ที่น่ากลัวจริงๆโอ้โหมีพันๆเลยเหรอ มีเป็นพันยอมเจ็บสักนิดนึงเพื่อล้มทุกตัวนะผมโอเคมา <laughs> แกต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วล่ะสัตว์ประหลาดแกไม่กล้าไปเชิญหน้ากับฉันตรงๆหรอกโอเค มาเลยโจมตีหนึ่งนึกแล้วนะครับผมว่ามันต้องทำอย่างนี้เจ็บนะครับผม แต่ก็ยังรอดมาได้ <laughs> แกตายโจมตี1 2 3เรียบร้อยอย่าอยู่เลยฟิตมันเมกะโลนี่นะเรียบร้อยฟางด้วงคาบุโตะเข้าไปแล้วนะผม <laughs> ตายแล้วทีนี้ถ้าโดนส่องนี่เจ็บจุกแน่ๆ อันตรายมากโจมตีหนึ่ง ยังอยู่ได้นะผมโอเค ป้องกันหนึ่งแล้วเก็บไว้สองมันป้องกันหนึ่งเนี่ยไม่ป้องกันว่าชิบหายมันมีสี่เลยเดียวมันล้มผมได้แล้วมั้งเนี่ยมีเกือบโจมตีสามยังล้มไม่ได้นะผม มันเหลือหนึ่งนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโจมตีหนึ่งโจมตี2 3นะผมป้องกันอยู่ไหม เควินนี่ถ้ามันเก็บไว้ตัวหลังป้องกันไม่อยู่นะผมแต่ว่าป้องกันไว้ก่อนเพื่อความชัวร์ ป้องกันไว้ก่อนเพื่อความชัวร์ยังไงต้องอยู่รอดนี่นะเรียบร้อยมาเลยน้องชายเควินโอ้โห 3,500 เลย เยอะมากเยอะจนใจไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้มา เอ้ยไม่โจมตีนะครับผม ใส่ให้หมดแม็กเชื่อผม นั่นไงบอกแล้วมันไม่ป้องกันสี่อย่างแน่นอนนี่นะไปซะเจ้าน้องชายเควิน <laughs> ชนะแล้วนะผม เกือบไม่รอด ยก4แล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ตายสักตัวนะสำหรับเรา <laughs> เรียกว่าโอ้โหลุ่มๆดอนๆจัดๆอ่ะเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใช้จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งน่าจะไหวไหมผมว่าน่าไหวอยู่นะ <laughs> น่าจะไหวอยู่นะถ้ามันเปลี่ยนมาปุ๊บเราก็ต้อง 6,000 เลยนะ ต้องล้มมันให้ได้ 6,000 เลยนะ6,000 นี่ผมว่า มันไม่ได้ว่ะแผนนี้มันลึกซึ้งกันไป <laughs> แผนนี้มันลึกซึ้งกันไปอุ้ยแต่เราก็ไม่มีตัว damage ว่ะ สำหรับธาตุใบไม้นะ damage เราน้อยมากเลยนะอ่ะตัวจุ๊บเหม่งนี่แหละมาสู้ได้ไปลุยกันในฝ่ายนะผม2ตัวเนี่ยแหละสู้ได้หมดแหละมา <laughs> ตายแล้วมันมีเป็นพันเลยทีเดียว ถ้ามันเปลี่ยนตัวมา 1,200 1,200 ไม่เป็นไรเจ็บนิดนึงแต่ต้องผ่านสถานการณ์เลวร้ายได้แน่ๆ <laughs> แค่คิดไว้เฉยๆว่าต้องผ่านได้ มาแล้วนะครับผม 1,200 แน่ชิบหายจัดๆเลยทีเดียว <laughs> แต่ว่าเราโดน1ไงไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โดน1นะผมโอเค งับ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  สบายมากเรียกว่าสบายมากเลยทีเดียว ถ้าเราโจมตี3มันไปนะ แต่ 1,500 นี่เราโดน3นี่ อยู่โจมตี3เลย1 2 3นะผมโอเค ตายซะจัดการมันสรัดจัง ไม่น่าไอ้กิฟตัวดอน <laughs> ไปแล้วนะผมตัวปัญหาไอ้ตัวนี้เราโดน3ยังไม่เท่าไหร่นะผมมาเลยมาเลย <laughs> เชียร์ตรงเหนือมาแกอยู่แล้ว ไม่โจมตีไม่โจมตีป้องกันหมดเลย <laughs> ป้องกันได้หมดเลยนะผมโอเคมันมีแค่5เท่านั้นยังไงยังล้มเราไม่ได้แน่ โจมตี4เหลือ1โอเคโดนไปทีเดียวนะผม จุกเจ็บแต่ไม่เท่าไหร่1 2 3ป้องกัน1นะผมโอเคเราต้องป้องกันจัดๆเลยเดียว <laughs> มันไม่ได้จริงๆว่ะแต่ว่าไอ้มาซูเพียวนี่ damage ล้นทะลักแน่ อุ้ยมันล้มเราได้เลยว่ะชิบหายแล้ว ชิบหายจัดๆ <laughs> มันล้มเราได้ในทีเดียวเลยนะอ้าวจริงๆนะผมโจมตี3เหลือ1แต่ว่าสล็อตเราไปแล้วเรียบร้อยนะผมมันป้องกันไม่อยู่แล้วจริงๆว่ะแต่ผมตัดสินใจถูกมากที่เอาจุ๊บเหม่งมาผมตายซะอย่าอยู่เลย กัดมันจุ๊บเหม่งงับนี่นะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะผมโอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยจุ๊บเหม่งอ่ะทุกคน <laughs> เอาแล้วนะผมยกสุดท้ายนะกับการที่จะได้การ์ดไฮบริดทั้งหลายทั้งแหล่นะผมใบใดใบหนึ่งนะผม <laughs> ยังไงเราเหลือตัวเยอะแยะโอ้โหดีนะที่เราไม่ได้เอาธาตุน้ำแข็งมาเยอะแยะเท่าไหร่แต่ก็เอามาเยอะเหมือนกัน <laughs> จะว่าไม่เอามาเยอะเท่าไหร่ ธาตุใบไม้สิเราแพ้เปรียบจัดๆเลยอ่ะมัน damage มันน้อยอ่ะแต่เลือดมันเยอะนะผมฝั่งนู้นก็เลือดเยอะมากเลยเราจะต้องแบบประสานพลังแล้วนะ <laughs> คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวมาอยู่แล้วอะไม่เอาเลยจัดตึงๆเลยดีกว่ามันเปลี่ยนตัวมามันไม่เปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยมันไม่แพ้ธาตุผมลืมไปเราจะต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งให้มันเปลี่ยนมานะผมพอมันเปลี่ยนมาเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้โอ้โหเรานี่มันแย่เลย <laughs> มีแต่ตัวแย่ๆทั้งนั้นเลยอะ ใช้น้ำแข็งปาบดีกว่าน้ำแข็งปาบโอเค แล้วเราก็ใช้ไฟ <laughs> มันเป็นสูตรไหนวะเนี่ย ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่อ่ะมันก็น่าจะโอเคอยู่น่าจะเก็บ stack ได้นะผมไม่คิดอะไรเลยผมคิดว่าน่าจะเก็บ stack ได้นะผม 5,900 นี่ล้มยากเลยนะ ได้ดิสู้ได้ไปลุย มา <laughs> แต่ยังไง damage เราก็ยังได้เปรียบอยู่ 1,500นี่มันเพิ่มเยอะแยะมากมายป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมโอเค มาเลยยังไงมันต้องเปลี่ยนตัวอยู่แล้วตามที่เราคำนวณเอาไว้ 2,200 เลยอ่ะ บ้าสุดจัดอ่ะโอเค ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนยังไงก็ยังอยู่นะผมโอเคถึงมันจะมี3ก็ตามนะ <laughs> ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้มา โอ้โหไม่โจมตีอันนี้สิไม่ไหวแล้วนะผม <laughs> เรียกว่าไม่ไหวแล้วดูดิมีต้อง6แล้วอะ อะไรแล้ว <laughs> แต่มันต้องโจมตี6เลยนะโจมตี6นะผมไปแล้วอื้อหือกระแทกพื้นดังตาม มาวัดใจกันเรามีแค่ 1,200 นะครับผมกับ stack ที่เหลืออยู่1 2 3ยังล้มไม่ได้อะตายแล้ว4นะผมแล้วก็เหลือไว้จุ๊บเม่งหมดเลยโอเคมา ฟิตมันฟางด้วงคาบุโตะนี่นะเรียบร้อยไอเมงกะโลปัญหาจัดๆ <laughs> มากิฟโทดอนนะผมมีเลือด 6,600 เลยทีเดียว <laughs> มึงจะเยอะไปไหนเนี่ยเลือดมึงเนี่ย โจมตี4โอเคมีโอกาสชนะแล้วเฮ้ยไปแล้วนะผมยอมพีชีพไปสำหรับฟางด้วงคาบุโตะนะผมทีนี้เสร็จเราแน่ <laughs> ไม่เสียใจเลยที่ฉันเลือกจุ๊บเมงมา แล้วก็ 2,000 เลยนะรับได้แค่ทีเดียวนะผม1 2 3เหลือ1โอ้โหเสี่ยงกันนะเนี่ย เสี่ยงจะจัดงับก็ให้มันรู้กันไปว่าใครแกร่งที่สุด มา บทสรุปสุดท้ายนะผมระหว่างหมาในแอนดูซาแคสกับจุ๊บเมง เมจิเจอเทเรียนนะผมโอเค งับมาแล้ว สัมผัสได้ถึงความรุนแรงแต่ไม่สามารถจะล้มจุ๊บเมงได้นะผมจุ๊บเมงกัดสวน counter shooting <laughs> งับเรียบร้อยคืออะไรวะ counter shooting <laughs> ยิงสวนไงยิงสวนโอเคชนะแล้วนะครับผม เอาแล้วผมก็ชนะยกที่ 5 แล้วนะครับผมก็ได้การเซราท็อปนะผมนะชื่ออะไรอะเก็บโลชิปวิกตอรี่ใช่ไหมอ่ะมาปัด ผมได้บิดงานแต่ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยนกแง่แก่ไม่ใช่นกนะครับผมโอ้ จิแกโนเซพาราสว้าวได้ตัวละไฟ วัน JW โหน่าจะตีตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> เสียดาย JW อ่ะน่าจะตีตั้งแต่เมื่อวานนะผมมีแล้วจิแกโนเซพารัสนะผม1ตัวนะแล้วก็จะได้เพิ่มมาอีก1ตัวแจ๋วแจ่มสุดๆดูค่าพลังมันหน่อยโอ้โหร่างสองนี่มันต้องมาว่ะโอเค อ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ อ่ะดูมันกินอาหารซะหน่อย